สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็พบกับลูกตาลนะคะ และก็ท่านอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันทุกเดือนนะครับ ทุกเดือนเลยต่อไปนี้ แล้ววันนี้แฟนๆรายการที่ชมอยู่นะครับ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะน้องลูกตาลเป็นใคร แล้วรูปแบบรายการเปลี่ยนไปนะครับ ก็คืออย่างนี้ เนื่องจากว่าพอเราออกเทปไปสัก2เทปเนี่ยก็มีคนติดต่อกันเข้ามานะครับ เยอะมากเลย แล้วก็สนใจว่าอยากได้องค์ความรู้ด้วย อยากรู้เรื่องโหราศาสตร์ด้วย เพราะบางทีพูดไปอย่างเดียว อยากรู้ที่มาที่ไปว่ามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการนะครับ แล้วก็ได้น้องลูกตาลนะครับ เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องดวงอีกคนหนึ่งคือบ้าดวงนะดูดวงมาตลอดชีวิตดูดวงมา 20 ปีนะครับดูมาแล้วทั่วโลกทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็รูปแบบรายการเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการให้ความรู้นะครับ
ใช่
รูปแบบการ เรียกว่าเรียนรู้โหราศาสตร์ไปในตัวด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนรายการเราเนี่ยดูไปเรื่อยๆเนี่ยคราวนี้จะดูดวงตัวเองได้ด้วยนะแล้วเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่าราศีอะไร นะยังไม่รู้ว่าตัวเองราศีอะไรนะไม่ใช่ดูแค่เดือนเกิดอย่างเดียวนะมันต้องใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนะครับตรงนี้รายการของเราเนี่ยก็จะดูให้ฟรีนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะว่าราศีอะไรหรือยังไม่มั่นใจนะครับ ให้ add ไลน์ได้เลยนะ add ไลน์ Open Down นะครับ Line Official เนี่ยนะครับ OPEN DAO อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดด้วยนะครับ @OpenDao แล้วก็ส่งกันเข้ามานะครับ ส่งวันเดือนปีเวลาเกิดนะครับ ส่งกันเข้ามาได้ เดี๋ยวน้องลูกตาลเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลให้ แต่เรามีกติกานิดนึงนะกติกาของเราเป็นยังไงครับน้องลูกตาล
ขั้นแรกนะคะก็อย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็แคปภาพที่หน้าเฟซตัวเองนะคะส่งมาที่ทางไลน์ใช่
แชร์ไปที่ Facebook นะครับแล้วก็แคปภาพมาส่งมาที่
ค่ะ
LINE แอดพร้อมกับ
ส่ง
คำถาม
วันเดือนปีเกิดด้วยแล้วก็
วันเดือนปีเกิด
มีคำถามหนึ่งคำถามที่อยากรู้ที่สุดนะคะ
เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้ดูดวงให้กับบุคคลทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็เลยจะดูดวงให้ฟรีกับแฟนๆรายการเท่านั้นนะครับ แต่ให้ตั้งคนละหนึ่งคำถามพอ
ใช
นะเนื่องจากว่าคิวจะค่อนข้างแน่นมากนี่ลูกตาลเป็นคนจัดคิวนะครับถ้าจัดผิดนี่ก็ต้องโดนลงโทษด้วยนะฮะ
่ ใช่ค่ะ จัดคิวแน่นมากเลย <laughs>
<laughs> วันนี้นะครับเราก็จะมาดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2562 นะครับ ให้แต่ละราศีเลย ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ เนื่องจากมีดาวย้ายนะครับ หลายดวงเลย โดยที่มีตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภานะครับ เรียกว่ามีพระอังคารเนี่ยย้ายวันที่ 7 พฤษภานะครับ เสร็จแล้วก็จะมี พระพุธเสริฐนี่คือเรียกว่าการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับเสริฐในวันที่13นะครับแล้วก็จะมีพระอาทิตย์นะครับย้ายวันที่15พฤษภานะแล้วก็ยังมีพระศุกร์เสริฐเหมือนกันวันที่12พฤษภาและปลายเดือนนะครับก็ยังมีพระพฤหัสนะครับ จริงๆเริ่มพักตั้งแต่ประมาณสักวันที่8วันที่9นะครับ พักข้ามราศีมาเลยนะจนถึงปลายเดือนก็จะย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีพิจิกฉะนั้นเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับหลายคนก็มีเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีบางคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะเนื่องจากว่าการดูดวงเนี่ยเราดูเป็นแนวโน้มนะครับของตัวเรานะมันยังไม่ใช่การเฉพาะเจาะจงนะครับเพราะการเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันต้องดูผูกดวงวางลัคนาเลยว่าราศีอะไรกันแน่แล้วมีดาวเดิมในราศีเมษเป็นอะไรมีผลอย่างไรนะครับอันนี้เป็นดูภาพรวมก่อนพอดูภาพรวมแล้วถ้าดีเราก็ขยันส่งเสริมเลยมันก็ดีเลยนะถ้าดูแล้วไม่ค่อยดี
ก็ให้ระวังไว้
ก็ เตรียมการแก้ไขวางแผนล่วงหน้าอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการดูเพื่อบันเทิง
ประมาณนั้นเตรียมการ วางแผน อืม
คลายเครียดนะดูสบายคลายเครียดไม่ต้องคิดมากนะเอาวันนี้เราก็มาให้องค์ความรู้กันด้วยนะคราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับราศีธนูนะราศีธนูนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มต้นเลยนะช่วงต้นเดือนราศีธนูเนี่ยนะครับ พระอังคารยังอยู่ที่เรือนอริพระอังคารมาจากไหนพระอังคารมาจากวินาศวินาศมาเป็นอริแล้วก็ปุตตะเป็นอริแปลว่า ช่วงต้นเดือนของเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับก็มีเรื่องให้แก้ไขปัญหานะครับโปรเจกต์โครงการอะไรต่างๆที่ลงทุนที่คิดไว้นะก็เราต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะแต่ก็จะสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะสำเร็จได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะแล้วก็พอหลังวันที่7นะครับหลังวันที่7เนี่ย งานก็ดีขึ้นนะประสบความสำเร็จหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาหรือแฟนของเรานะครอบครัวเราเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับนี่ก็เป็นผลสำเร็จที่ดีเลยแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยมีนิดหนึ่งนะในเรื่องของความรักเนี่ย ความรักเนี่ยวินาศมาเป็นปัตตนินะครับเมื่อกี้ช่วยเรื่องงานนะแต่แฟนเราคู่ของเรา อาจจะ สร้างปัญหาบางอย่างมาให้ นะสร้างเรื่องอะไรสร้างเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับชู้สาวนะอันนี้นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากนะเพราะว่าวินาศมาเป็นปัตตนินั่นแปลว่า อาจจะมีเรื่องนะมาให้ปวดหัวนะคู่ของเราเนี่ยเอาเรื่องมาให้ปวดหัวอาจจะขอตังค์มั่งอะไรมั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะมีคนมา
ยืมตังอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ยืมตังก็ได้หรือจะเป็นแบบว่าไลน์มาหาตอนกลางคืน
อ๋อ
กำลังนอนนอนไลน์เด้ง นะไลน์เด้งปุ๊บใครไม่ให้ดูทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเรื่องปวดหัวที่จะต้องมาคุยกันเคลียร์กันนะเหมือนของหนูก็มีใช่ไหมนะของหนูก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ยอมให้ดูโทรศัพท์ฉะนั้นคนราศีธนู งดเช็คโทรศัพท์1 เดือนดีไหมครับนะเราจะได้ผ่อนหนักเป็นเบานะเราไม่ต้องไปตรวจสอบเขานะเพราะดาวบอกว่าอาจจะมีปัญหาจากคู่รักไปเอาเรื่องอะไรมาวุ่นวายเรื่องอะไรปวดหัว ก็ งดเช็คดีไหมงดเช็ค
จำคำอาจารย์ไว้นะคะงดเช็คนะคะ
มันจะได้ไม่ต้องรับรู้ไง
<laughs> ใช่
พอไม่รับรู้มันก็ข้ามไปอะไรอย่างนี้นะ
<laughs>
การเงินเป็นยังไงการเงินนะครับการเงินเนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ย พระเสาร์เนี่ยจากเจ้าเรือนกระดุมพระก็ยังอยู่ในเรือนตนุนะครับและก็ยังอยู่อย่างนี้ไปนะครับพระเสาร์เนี่ยเข้ามาจะมีระยะเวลาประมาณ2 ปีครึ่งก็อย่างเนี้ยอาจจะมุ่งมั่นเรื่องเงินอยู่นะครับมีเหตุให้ใช้จ่ายเรื่องเงินมีเหตุ ให้ต้องจ่ายไปนะครับได้มาก็ต้องจ่ายไปอย่างเงี้ยนะครับยังมีเหตุที่ต้องใช้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีสุขภาพปลายเดือนนะปลายเดือนเนี่ย โรคเก่าอาจจะกำเริบขึ้นมานะครับเพราะว่าตนุจะเป็นวินาศเนี่ยพระพฤหัสเขาพักองศาประมาณตั้งแต่ 8-9 พฤษภานะครับจนพักข้ามราศีมาในราศีพิจิกประมาณปลายเดือนเนี่ย อาจจะเป็นเรื่อง ปวดข้อปวดกระดูกปวดฟันฟันคุดฟันอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระดูกก็ข้อเข่าข้อกระดูกมันจะ กำเริบมากขึ้นปวดมากขึ้นนะครับอันนี้ถ้าเรารู้ล่วงหน้าก็เตรียมการนะเตรียมการแต่มันจะอยู่อย่างเงี้ยประมาณสัก3 เดือนนะพระพฤหัสย้ายเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปใหม่นะครับฉะนั้นอันนี้รู้ล่วงหน้าก็อย่าวิ่งเยอะอย่าออกกำลังกายมากกินแคลเซียมมากๆกินอะไรเพื่อเตรียมตัวเอาไว้นะครับเรื่องการเงินก็ยังต้อง มีจิตใจใฝ่หานะครับเรื่องการเงินอยู่
ต้องขยันหน่อยเนาะ
การเงินก็จะมีโฟลว์เข้ามาจากการงานนะครับจากการงานนะอยากเข้ามาจากการงานเนี่ยลาภะมาเป็น ปุตตะนะครับ มันก็จะมีโฟลว์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ จากโปรเจกต์จากโครงการต่างๆที่เตรียมการที่เตรียมเอาไว้นะครับก็มีโอกาสสำเร็จได้นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของราศีธนูนะครับ ใครที่อยากดูดวงนะครับเหมือนเดิมส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้ามาที่แอดไลน์นะครับ Open Down ส่งกันเข้ามาแล้วอย่าลืมทำตามกติกาของลูกตาลด้วย
ค่ะก็มีเงื่อนไขก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็แคปหน้าจอมาให้ในที่
เป็นยังไงบ้าง
Line @OpenDown นะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามมาเลย
ใช่หนึ่งคำถาม
นะตั้งคำถามเด็ดๆอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวจะเจาะลึกให้ ใครที่อยากจะดูดวงนะครับ ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ add ไลน์ Open Down OPENDAO นะส่งเข้ามาแต่เรามีกติกาง่ายๆ
ก็คือกดไลค์กดแชร์นะคะ
นะ
แล้วก็แคปภาพมาที่ LINE แอดของเรานะคะ แล้วก็เลือกคำถามหนึ่งคำถามเลยที่อยากรู้ที่สุดนะคะ
เลือกคำถามมาเดี๋ยวผมจะดูแบบละเอียดยิบให้เลยว่าพื้นชะตาเป็นยังไงเพราะอันนี้มันเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมเป็นแนวโน้มอะไรดีเอาไปใช้อะไรที่รู้สึกไม่ดีก็ไปเตรียมการแก้ไขไว้
ใช่วางแผนเนาะ
นะครับ วันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2562 นะครับแล้วเดี๋ยวเทปต่อไปจะมีอะไรเราจะมีการดูดวงของคนที่สนใจส่งกันเข้ามานะครับส่งเข้ามาเพราะผมเองไม่ได้ดูดวงให้บุคคลทั่วไปนะครับก็จะดูให้ลูกค้าที่เป็นมาปรึกษาธุรกิจอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นแฟนรายการจะดูให้ฟรีเลยนะครับ
ฟรีเลยนะคะ
แล้วเราก็จะมี on air กันวันที่10วันที่20วันที่30อย่างเงี้ยนะครับก็ติดตามดูกันว่าใครที่ส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูดวงสดๆในรายการให้เลยให้ติดตามกัน
ทุกๆเดือน ใช่เดี๋ยวตาลจะเช็คอีกทีหนึ่งว่าใครได้ส่งอะไรเข้ามากันบ้างนะคะ
โอเคอย่าลืมทำตามกติกานะครับเพราะว่าถ้าไม่ตามกติกาลูกตาลลบทิ้งหมด
ใช่เลย
นะ
จะไล่ลบทีละคนทีละคนเลยนะคะ
โอเคก็ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับทุกวันที่10 20 30แล้วผมก็จะมาดูดวงให้แต่ละคนนะครับในรายการเลยคนที่ส่งเข้ามาก็จะมาดูดวงเจาะลึกแบบพิเศษนะครับและอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับใครที่เป็นแฟนรายการติดตามชมว่าคลิปหน้าเราจะดูดวงอะไรดูเรื่องของใครนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเรา กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดกระดิ่งเพื่อรับองค์ความรู้ข่าวสารใหม่ๆ กดแชร์ เพื่อมอบองค์ความรู้ใหม่ๆให้กับเพื่อนๆของคุณ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจ สามารถติดตามและเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ smetraining.net หรือผ่านช่องทาง YouTube SME Training หรือ Facebook SME Training ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ